สวัสดีค่ะพบกับที่ช่องน้องยูริพากินวันนี้เราจะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันเป็นพนักงานเซเว่นกะดึกและเจอผี จะเป็นไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะไปกันเลย
ยูริเธอตกงานมาได้สองเดือนแล้ว เธอนั่งอยู่หน้าคอมเพื่อหางาน เธอหาไปสักพักก็เจอ เปิดรับสมัครพนักงานเซเว่นกะดึกอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป วุฒิไม่จำกัดสนใจติดต่อที่เบอร์จุดจุดจุด น่าสนใจจัง ลองไปติดต่อที่ร้านดีกว่า เฮ้ย ที่นี่แหละมั้ง เข้าไปถามข้างในดีกว่า สวัสดีค่ะ ฉันจะมาสมัครงานค่ะ ยังรับสมัครพนักงานอยู่ไหมคะ
รับค่ะ เคยทำงานเซเว่นหรือทำงานการขายมาก่อนไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วเธอทำงานกะดึกได้ใช่ไหม
เออ ได้ค่ะพี่
งั้นสี่โมงเย็นมาหาฉันที่ร้านนะ เดี๋ยวจะสอนงาน
เริ่มงานเลยเหรอคะ
ใช่ เริ่มคืนนี้เลยสะดวกไหม
สะดวกค่ะ ขอบคุณนะคะ เฮ้ย ได้งานสักที ไปหาอะไรกินก่อนเริ่มงานดีกว่า รีบกลับบ้านไปอาบน้ำดีกว่า จะได้เริ่มไปทำงาน
มาแล้วเหรอ ตรงเวลาดีนี่ มาฉันจะสอนงานเธอ พี่กลับบ้านก่อนนะ มีอะไรก็โทรหาพี่ได้ เบอร์โทรพี่ใส่ไว้ในเก๊แล้ว เดี๋ยวประมาณตีสี่พี่มาเปลี่ยนเธอนะ
ค่ะพี่
จนเวลาล่วงเลยมาถึงตีหนึ่ง ยูริยังนับของและจัดของตามที่พี่แก้วสั่ง แต่ตอนที่เธอจัดของ เธอกลับรู้สึกเหมือนมีคนมองมาตลอด แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไร
เอ๊ะ นั่นใคร ทำไมถึงมาอยู่หน้าเคาน์เตอร์ได้ พี่แก้วไม่เห็นบอกว่ามีพนักงานอีกคน หรือพี่แก้วลืมบอก นายเป็นใคร เป็นพนักงานกะดึกเหมือนกันเหรอ
ใช่
อ้าว ทำไมพี่แก้วไม่เห็นบอกว่ามีพนักงานอีกคน แต่ก็ดีเหมือนกันจะได้มีเพื่อน นายชื่อว่าอะไรเหรอ
ผมชื่อก๊อฟครับ
ทำไมนายหน้าซีดจังไม่สบายหรือเปล่า
ครับ
นายไปพักก่อนไหม
ไม่เป็นไรครับ
ถ้าไม่ไหวก็บอกฉันนะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ครับ
เอ้า ก๊อฟไปไหนทำไมไม่เข้าร้านก่อน ถ้าของหายขึ้นมา เดี๋ยวก็โดนพี่แก้วบ่น ไปไหนก็ไม่บอก คิดจะมาก็มา คิดจะไปก็ไป ไม่มีความรับผิดชอบเลย ดีนะที่ไม่มีอะไรหาย ก๊อฟนี่ไม่ได้เรื่องเลย ยูริเป็นไงบ้างเหงาเลยสิเรา เออ ไม่เหงานะคะพี่ มีพนักงานอีกคนอยู่เป็นเพื่อน แต่อยู่ๆก็ไปไหนไม่รู้ไม่บอกไม่กล่าว เอ๊ะ ไม่มีนะ พนักงานกะดึกมีเราคนเดียว แต่เมื่อคืนหนูเห็นจริงๆนะคะ เป็นผู้ชาย เขาบอกว่าเขาชื่อ อืม ชื่อก๊อฟค่ะ ฮะ ใช่เหรอ มั่นใจใช่ไหม ใช่ค่ะพี่ หนูเห็นกับตาเลย พี่เป็นอะไรหรือเปล่าหน้าซีดๆ เออ เรากลัวผีไหม ทำไมเหรอคะพี่ พี่มีอะไรจะเล่าให้ฟัง เมื่อเดือนก่อนมีพนักงานชาย เขาอยู่กะดึก แล้วมีอยู่คืนหนึ่ง โจรมันบุกมาในร้านกะจะเข้ามาเอาเงิน น้องผู้ชายคงไม่ยอม โจรเลยยิง ตั้งหลายนัดจนเสียชีวิตคาที่ตรงเคาน์เตอร์นี้เลย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องยูริด้วยนะคะ บ๊ายบาย